ติดเครื่องได้ไหมพี่
ติดได้ครับ อันนี้เราเราดูมันยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะบอกใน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 หน้าจอคอมไหมครับ
ถ้าบอกมันต้องเข้าไปดูรหัสอะพี่
อืม
รหัส fault code ก็คือดูได้แต่เราต้องเอารหัสเนี้ย ไปแปลอีกทีหนึ่ง
ไปแปลด้วย
ใช่ครับเพราะรหัสมันจะขึ้น ไม่ได้บอกว่าตัวนั้นตัวนี้เสียขึ้นเป็นรหัสศูนย์หนึ่งศูนย์สองอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนั้น
สตาร์ทได้เลยครับ
ไม่ได้
ได้เลยครับ
ลองใส่เกียร์ฉุกเฉินดูยังมั้งครับ
อันนี้ผมไม่รู้ได้เลยนะ แต่ว่าเข็นกันออกมาเนาะ
เห็นนะ
ผลักออกมาดันออกมาสามสิบกว่าคนดันกันออกมา
เกียร์ limp home เข้าได้จริงๆเราใส่เกียร์ฉุกเฉินออกมาได้
เกียร์ฉุกเฉินเข้าได้
ครับ
อ๋อ
ก็แปลว่า ระบบไฟ ไม่มีปัญหาพวกเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถ test ได้เบื้องต้น ก็ ถ้าเคยเข้า limp home ไหมครับ
ไม่เคยครับอันไหนฉุกเฉิน
อ่า limp home ก็คือตบคันเกียร์ลง
ตบคันเกียร์ลง
เปิดสวิตช์ค้างไว้
อ๋อในในขณะที่เรา
อ่ามันจะดังตืด แล้วเราปล่อย
อ่ะฮะ
แล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่งตืดอ่ะมันจะขึ้น
ปล่อย
limp home mode
limp home mode
ใช่ครับแล้วเราบิดใส่เกียร์ อ่ะเข้าแล้ว
อ๋อบิดไปเลยโดยโดยโดยที่ยังไม่ต้องสตาร์ท
บิดไปเลยเข้าเอง ใช่ครับ
อ้าว
เราปลดเบรกมือ
ปลดเบรกมือ
แล้วแตะคันเร่งค้างไว้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือถ้าเราติดเครื่องมันจะออกตัวไปเลย
อ่าฮะ
อ่า นะตราบใดที่เราจอด ฟังก์ชันนี้จะถูกยกเลิกอัตโนมัติ
อ๋อ
ในขณะที่ล้อไม่มีความเร็วอะครับ
อ่าฮะ
ฟังก์ชันนี้จะถูกยกเลิก มันก็เหมือนประมาณว่า เราใส่เกียร์ค้างแล้วสตาร์ทอ่ะ
อ่า
อ่าประมาณนั้น
แล้วอย่างเมื่อกี้สมมติสตาร์ทเนี่ยมันจะไปไหม
จะไปเลย
ไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้ว อ๋อ นี่เราแค่ทดสอบว่าเข้าเกียร์ได้
อ่าแต่จริงๆถ้าเราจะวิ่งมันก็วิ่งได้แต่ ตัวเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยเราต้องติดเครื่องลมให้เต็มให้ รถสามารถออกตัวได้เลย
อือฮึ
อ่าเราติดเครื่องให้ลมเต็มก่อนก่อนจะใช้ฟังก์ชันนี้ กดเบรกมือให้เรียบร้อย
อืม อืม
อ่าถ้าเบรกมือยังล็อกฟังมันก็ไปไม่ได้
อืม
อ่าต้องปลดพวก parking brake ก่อน
อืม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องไปดูข้างหลังก่อน
ตอนนี้คือเกียร์ระบบเกียร์ไม่มีปัญหาละ
อ่า ก็ยังมีปัญหาอยู่แต่เพียงแต่เรา test ว่า พวกระบบไฟเซ็นเซอร์อะไรมีปัญหาไหม
อืม
ในส่วนของเซ็นเซอร์ที่อยู่ภายในไอตัวรอบเกียร์ครับ
ครับ
อ่าใช่
อืม
ก็คือถ้ามันไม่เข้าแปลว่า solenoid หรือเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา ไอ solenoid มีปัญหาหรือเปล่าไม่สามารถสั่งงาน ไปที่เกียร์ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
อืม
เอ๊ะเมื่อกี้พอเราเข้าเกียร์กลับบ้านได้ปุ๊บเนี่ย พอเราสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราต้องทำไงก็คือบิดไปเกียร์
คือก็เหยียบเหยียบคันเร่งแล้ว
เหยียบคันเร่ง
เราใส่เกียร์ก่อนแล้ว
ใส่เกียร์ก่อนละ
กดเบรกมือแล้วเหยียบคันเร่ง
อ่า คันเหยียบคันเร่ง
แล้วก็สตาร์ท
พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บ
รถมันจะพุ่งไปเลย
เอ้า แต่ อ๋อ นี่คือหมายถึงว่าการเข้าเกียร์ฉุกเฉิน
ใช่ครับ
แบบอาจจะเอาเข้าข้างทาง
แก้ไข
แก้ไข
ไม่ใช่เป็นการ แก้ไขเฉพาะ หน้าเพื่อจะเอารถเข้าที่ปลอดภัย
อ๋อ แต่ไม่สามารถแบบวิ่งเป็นร้อยกิโลกลับบ้าน
อ่าครับ ถ้าวิ่งก็วิ่งได้ตราบใดที่รถที่จอดติดไฟแดงเงี้ยพี่ต้องใส่ใหม่ สั่งคำสั่งมันใหม่
อ๋อ
อ่าและถ้าทำบ่อยๆอ่ะไดสตาร์ทเรามันจะทำงานหนัก
อื
อืม
ม เพราะว่ามันสตาร์ทจี๊ดปุ๊บติดลำพุ่งเลย
ใช่ใช่ครับมันจะทำงานหนัก
แล้วอย่างนี้อย่างเกียร์ฉุกเฉินเนี่ยมันยังจะเข้าเกียร์หนึ่งสองสามสี่ปกติไหม
ได้แล้วแต่ auto จะไม่ได้เราจะ diff เป็น manual
อ๋อ คือเล่นได้เป็น manual
ใช่ครับ auto จะไม่ได้
อ๋อ นี่คือฉุกเฉิน
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงเราก็ รถเสียกลางทางเราก็เอาเข้า ข้างได้ไปจอดตรงจอดปั๊มโดยที่ จะวิ่งเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ ถนน
อืม
และการตัดสินใจของเราว่าจะเอาไปจอดใกล้หรือไกลแค่ไหน
อ
อืมื
ม
แต่ถ้าอยู่ในเมืองจอดบ่อยอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำก็
ครับ
ให้จอดที่ปลอดภัย
ครับ อ๋อ
ครับแต่มันก็ไหลไปได้เรื่อยๆเหมือนเราขับ ปกติอะครับ
อ๋อ โอเคป่ะ เราทำงานต่อเลยครับไปเลยครับ นะครับพี่เพื่อนๆ อันนี้เป็นรถ อ่า mobile ของ ช่างฟรีแลนซ์ Scania นะครับ อ่า พี่เขาซ่อม Scania โดยตรง มาเป็นรถมา service เดี๋ยวอ่าเนี่ยเบอร์เบอร์ของพี่เขา ช่างวิทย์นะครับ นะศูนย์แปดสามเจ็ดสี่สองศูนย์ห้าเก้าสองนะ บริการซ่อมรถบรรทุก รถโดยสารวอลโว่ Scania นอกใน นอกในสถานที่ไปได้หมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ช่างวิทย์เซอร์วิสนะ ก็จะเป็นรถ mobile มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกระบวนการซ่อมของเจ้า K Series กัน นะครับ นี่เครื่องมือของพี่เขาก็จะ โอ้โห พร้อมยกเครื่องนี่ครับ อุปกรณ์ มา เดี๋ยวเราไปดูพี่เขากัน ทางได้มาตรฐานมากเพื่อนๆ มันต้องใช้คอมเลยใช่ไหมครับ
เช็คดูเพื่อความชัวร์เลย
เช็คดูเพื่อความชัวร์
อาจจะวิเคราะห์ได้แล้วแหละแต่ก็อยากจะ recheck ให้มัน แน่นอนนะ
อืม ส่วนมากไอ้ตระกูลเนี้ยมันสิ่งที่มันจุกจิกคืออะไรครับ
จุกจิกมันก็ไม่จุกจิกหรอกครับมีแค่ ตัวเนี้ยปั๊มคลัตช์ไฟฟ้าที่มัน พอนานๆไปอ่ะมันจะเริ่มมีปัญหาแค่นั้นแหละ
อืมคำว่านานๆนี่คือประมาณห้าหกปีขึ้นไหม
มันก็ได้นะพี่ ครับ
อืม
ตอนนี้ใหม่เท่าไหร่หรอ
ไม่เท่าไหร่ครับ
หรือไม่ล้านแล้วเหรอ ใช่สองล้านแล้วเหรอ
ไม่สองล้านเหรอครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่เยอะไม่น้อยเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวมันถ้าว่าไม่จุกจิกหรอกแต่ขึ้นอยู่ก็คือ ก็ตามสภาพพี่ก็คือใช้งานนานมันก็อาจจะมีบกพร่องบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าที่ตัวรถมีปัญหาขึ้นอยู่อายุการใช้งานของ
อันนี้ พูดถึงนี่เห็นเสียบปลั๊กนี่ remap ได้เลยไหมเนี่ย
อ๋อไม่ไม่
เอาแบบเหมือนน้อง All New Eye ไปเลย
ไม่เอาพี่
ใส่ดันลงดันล่างได้ไหม
ไม่ได้ผมเน้น standard
ไม่ได้เหรอ
คือไม่อยากจะไปแก้ไขอะไรมันเพราะมันมีปัญหาเราเอากลับมาคือมันยาก
ล่างไหม อ๋อ
สู้ standard
อันนี้อันนี้ตรงนี้ถ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ได้ได้นะครับ โอเค นี่เพื่อนๆดูนะช่างชำนาญคือผมนี่ไม่เคย เออพูดถึงถ้าถ้าเป็นรุ่น Opticruise เนี่ยเสียบคอมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
แต่ต้องดูว่า Opticruise เกียร์ Opticruise เนี่ยเกียร์ตัวไหน เค หนึ่งสองสี่ หรือตัวไหน
เคหนึ่งสองสี่ ครับ
ก็เสียบได้เหมือนกันครับ
เสียบได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เป็นเกียร์
เออ อ่าเกียร์แบบ
ใช่ครับ
ที่มันคล้ายๆน่าตัวนี้ถ้าเป็นเกียร์ Opticruise เหมือนกันไหมใช่ใช่ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไม่ใช่เนาะ
ก็เป็นเป็นชื่อถ้าเป็น auto กันเนี่ยก็จะเป็นชื่อเรียก Opticruise
อ๋อ
อ่าแต่แต่แต่มันไม่ใช่ auto auto นะที่นี้คือต้องเป็นพวก มี torque converter แบบรถเก๋งนะครับ แต่นี้ยังมีผ้าคลัตช์จานกดปกติเพียงแต่ว่าสั่งงานด้วยไฟฟ้า
อืม อื
กับลมเข้าไปเกี่ยวข้องแค่นั้นครับ
ม อืม อืม
มันไม่ใช่ auto แบบรถยนต์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็ขึ้น
นะครับ
fault code ขึ้นปั๊มคลัตช์ไฟฟ้านะ
ครับ อ๋อนี่มันโชว์เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้
โอ้เพื่อนๆมีแต่ภาษาอังกฤษ
ไปดู fault code ของ gearbox เนี่ย fault code ของเกียร์ทั้งหมดเลย
อืม นี่คือชุดห้องเกียร์
ใช่ครับ
อืม
ก็คือวิเคราะห์อาจจะถูกแล้วแหละแต่อยากเราจะ recheck ให้มันมั่นใจ
ตอนนี้เราวิเคราะห์ว่าอะไรครับ
ถ้าเป็นปั๊มคลัตช์ครับ
คิดว่าจะเป็นปั๊มคลัตช์
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเหมือนรถญี่ปุ่นก็คือปั๊มล่าง
ใช่ครับ
ถูกไหม
มันก็เป็นปั๊มคลัตช์ เหมือนรถญี่ปุ่นแหละแต่มันสั่งงานด้วยไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อ่าแค่นั้นครับ
อ๋อถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คือเหยียบคลัตช์แล้วน้ำมันไปสั่งปั๊มล่างอย่างนี้ใช่ไหมดันลม
ครับแต่เนี้ย อันนี้มันเป็น
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อ๋อ
อืม ตัวไฟฟ้ากับน้ำมันมันจะอยู่ในตัว เหมือนมอเตอร์ไปดันลูกสูบให้น้ำมันวิ่งทำงาน
อืม
อ่า ของตัวเขาเรียกว่าอี
พี่เหน็บอันนี้ให้ผมหน่อย
ซีเอ
ปิดกิ๊บ เออเหน็บมันจะได้ชัดๆอืม
มันจะเรียกว่า อี ซี เอ อี ซี เอ หน้าตาเป็นยังไง อยู่ตรงไหนคือตัวนี้
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือมัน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 บอกเลยว่าตรงนี้เสีย
ใช่ครับ
<coughs> โอ้อย่างนี้ก็ดีนะเนาะไม่ได้เปลี่ยนซีซัวเลย
ใช่ครับแต่บางที มันต้องดูแบบเป็นเคสเป็นเคสอาจจะฟ้องตัวนี้จริงแต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่หายมันก็ต้อง
อืม
เช็คระบบไฟก่อนนะใช่ครับ
อืมก็ก็ต้องไล่กันใหม่อีก อืม
แต่ถ้าเรามีของเปลี่ยนเลยลองดูมันก็ง่าย แต่ถ้าเราไม่มีของเราต้อง
อืม
เช็คสายไฟให้ชัวร์ก่อน
อืม
อ่าก่อนที่จะฟันธงว่าต้องเปลี่ยนอะไรนะอืม
อืม
คือถ้ามีของเราก็ติดลอง เราไม่ต้องไปไล่สายไฟ
อื
ครับ
ม
คือทำงานไงให้มันไวขึ้นแค่นั้นแหละพี่อ่าอ่า
อ่าอ่าให้มันรัดกุมมากขึ้นไม่ใช่ไปนอนเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืม
เออดีมีระบบไฟเข้ามาช่วยทำให้การตัดสินใจทำอะไรมันมัน safe ขึ้นอะเนาะ
ใช่ครับมันแม่นยำขึ้น
มันชัวร์ขึ้นแม่นยำขึ้นนะพูดถึง
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือเช็คเกี่ยวกับเกียร์อย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเนาะ
ใช่ครับ
เครื่องนี้ต้องไปเสียบด้านหลังหรือตรงนี้ครับหรือหน้ารถ
everything ของตัวรถคือตรงนี้หมดเลย
คือที่นี่ที่เดียวเลยคือปลั๊กตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับปลั๊กอันนี้แล้วปลั๊ก โอ บี ดี
อืม
คือจะเป็นปลั๊กสากลอยู่แล้วพี่ตัวเนี้ย
อ๋อ
เป็น connector สากล เขาเรียกว่าปลั๊กโอ
แสดงว่าต้องต้องใช้ใช้ร่วมกับโปรแกรม
บี ดี
ของไอ
ขึ้นอยู่กับ product หรือว่าของแต่ละค่ายอย่างเงี้ยครับแต่ปลั๊กอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
เหมือนรถญี่ปุ่นเขาก็มีตัวนี้เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าโปรแกรม มันใช้คนละตัวกัน
ถามหน่อยอันนี้ถามแบบโง่ๆเลยมันสามารถ remap เหมือนพวกพวก ดีแม็กได้ไหม
ผมก็เห็นเขาเขาทำกันอยู่นะ
ได้ไหม คือเราไม่เราไม่ได้แต่งหัวฉีดไม่ได้แต่งกระบงกระบอกเทอร์โบไม่ได้แต่งแค่แบบ
ก็ได้นะ
remap ไฟอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ได้เห็นเขาทำกันอยู่นะพี่
มันก็ได้ใช่ไหม อืม
แต่ตรงนั้นผมไม่อยากจะไปดัดแปลงถ้ามันมีปัญหามันจะหนัก
แต่ พูดถึงหลักการใช้งานระยะยาวเนาะ
ถ้าเกิดระบบไฟ อี ซี ยู อี ซี ยู มีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ผิดพลาด
อืม
มันก็ เป็นบทเรียนราคาแพง
อืมพูดมานี่ขนลุกเลยราคาแพง
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยว่าเน้น standard ดีกว่า standard ก็ใช้ดีอยู่แล้วครับ
อื ม อืม
ไม่จำเป็นต้องไป map
อย่างพูดถึงเจ้าตัว Scania K Series ตัวเนี้ยยกคัดหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยแบบทั้งหวีทั้งลูกปืนอะไรไปยกชุดเลยอะ ค่าสินสอดประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่เราเลือกใช้ว่าเราจะใช้ของตัวไหนของศูนย์หรือของ
แล้วแต่
โอ อี เอ็ม อย่างเงี้ยครับอ่า
เอาของศูนย์เอาของศูนย์ของศูนย์
ของศูนย์อันนี้ ขอสงวนราคา
ขอสงวนราคา <laughs> เอาของเอาของเอาของอะไรนะเอยของนอกครับของนอกอ่า
อันนี้ ของนอกก็ประมาณสามหมื่น
เก สามหมื่น
อะไรนะครับประมาณนั้นสามหืมื่นกว่า
อ มเออราคาไม่น่ากลัวนะเพื่อนไม่น่ากลัวเลย
เป็นชุดคิด
นี่นี่นี่
โอเคอันนี้ก็จบแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหมครับ
ไปตรวจเช็คอะไรต่อ
อ๋อโอเค
ครับ
ป่ะเพื่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดเครื่องนะครับ อ่าติดเครื่องยกตัวถัง อืม โอ้ ไป อืมนี่ครับ เพื่อนๆเปลี่ยนปั๊มล่างเลย ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่เลย
โอ้โหอันนี้ต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย
นะไปแกะของเก่าออกก่อน
แกะของเก่าออกเรามาดูหน้าตาของใหม่กันครับ
ถอดถอดเช็คก่อน
คือเมื่อกี้ ช่างวิทย์เนาะให้ข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มตัวนี้ก็คือ อ่าระยะการใช้งานของตัวนี้ บอกว่าประมาณ หกถึงเจ็ด แสนโลนะ ไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นอายุว่าจะใช้ได้กี่ปีแต่บอกประมาณ หกถึงเจ็ด แสนโลนะครับตัวนี้ ราคาก็ เอาเรื่องนะครับราคาบอกว่าเอาเรื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ได้นานนะครับไม่ได้ว่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วแบบปีเดียว ปีเดียวเสียปีเดียวเสียไม่ใช่ ก็หกเจ็ดแสนโล ผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้าปีนู่นละมั้งเนี่ย มันก็เหมือนกระบอกปั๊มล่างของอ่าญี่ปุ่นนั่นแหละครับเนี่ย คล้ายๆกันแหละแต่มันมีระบบไฟเห็นไหมครับ มันมีระบบไฟเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสั่งจ่ายด้วยระบบไฟเดี๋ยวช่างวิทย์ไปถอด ตัวล่างอยู่ครับ สวัสดีครับ กว่าจะหาเหลี่ยมออกได้ โอ้
ตัวนี้มันบางมันเข้าง่าย
ตัวใหม่นี่บาง
ครับ
อ๋อนี่คือของเก่า นี่มันมีมอเตอร์ด้วยนะมอเตอร์ สับเลยนะเนาะ
ใช่ครับมอเตอร์อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ปั๊มคลัตช์ตัวแรกจะเป็นสองปลั๊ก
ปั๊มคลัตช์ตัวแรกสองปลั๊ก
อ่าแต่เป็นตัวใหม่จะเป็นปลั๊กเดียวเข้าตรงนี้
อ๋อ
เอาเอาสองปลั๊กอ่ะมาเสียบสองตัวนี้แล้วตัวนี้เข้านี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันก็คือแค่รุ่นใหม่ขึ้นปลั๊กตัวใหม่ขึ้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอ้ดูหน้าตา อันนี้คือตัวตัวเก่า เป็นปั๊มไฟฟ้าก็คือมอเตอร์ตัวนี้สั่งปั่น สั่งสั่งยิงเกียร์โดยอัตโนมัติเนาะตัวนี้มอเตอร์นะ
มอเตอร์ไปดันน้ำมัน
ไปดันน้ำมันก่อน
อ่ามันมีมอเตอร์มีน้ำมันด้วย
อ่ามีน้ำมันอยู่นี่
มอเตอร์ใส่ลูกสูบ
อ่า
ดันน้ำมันมาทำงาน
อืม แต่มันก็เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำดีนะ ชึบชึบชึบไปเลย
ครับ
แสดงว่ายึดเสร็จแล้วสินะ
ยัง เหลือตัวล่างเนี่ย
เร็วมากเลยช่าง ช่างวิทย์ช่างวิทย์ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อนดีกว่าเพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับการเปลี่ยนปั๊มลงล่างเนาะคลิปก็ก็ประมาณนี้แหละครับให้ดูบรรยากาศส่วนใครสนใจนะครับที่จะ ให้ช่างมีใครมีซ่อมอยากจะปรึกษาเนี่ยครับช่างวิทย์เหมือนที่อามถ่ายไปนะครับ ช่างวิทย์ก็ดูแล ในส่วนของรถ Scania วอลโว่นะ ปรึกษาช่างได้แต่คลิปนี้ต้อง bye bye เพื่อนไปก่อนดูดิโอ้โหดูอุปกรณ์ท่านช่าง เดี๋ยวเราอัดคลิปนานไม่ได้นะเพราะว่าช่างต้องทำงานนะครับ ได้กินข้าวยังครับ
ยังเลย
ยังเลยเห็นไหมโอ้โห
ทำงานจบก่อน
ทำงานจบก่อนโอ้โหดูดิอย่างกับเครื่องมือแพทย์เลย
จบ
ตอนนี้เสร็จมาแล้วเหลือเหลือเหลือแค่ไล่ใช่ไหม
เหลือแค่ไล่ลมเนี่ย
ไล่ลมอย่างเดียว
ไฟไม่โชว์แล้วแหละ
ไฟไม่โชว์แล้วใช่ไหมครับ โอ้ดูสิครับ มือโปรมากเลย แน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไม่รบกวน ช่างวิทย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ